เอาละบาทที่นี่ เจอช่างแมวครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนครับ นี่ แม่บ้านข้างบ้านเด้อไปเบิกมาแล้วนี่ ทุเรียน ดินภูเขาไฟ ไอของเรากำลังปลูกอยู่ <laughs> ยังไม่กิน นี่เด้อนี่ นี่ กำลังปลูกเด้อนั่นน่ะนี่สวนลุงเลินนะครับ นี่เด้อนี่เด้อ พรีเมียมแล้วมั้งเนี่ยช่างแมวว่า4 โลนะครับ4 โล4 โล4 โล ขาดคนผ้าเด้อวันนี้เด้อ เกาะคือพาวเลยเฮา เอามือใหม่ครับ <laughs> เอาผ้าจับเด้อเจ็บมือ
ตัดก้นมันอยู่สมบอก
บอกว่าเบิ้งตามันครับเฮาเบิ้งบ่เป็นเด้นี่เด้
นี่ตาม
นี่ครับนี่นี่นี่ เป็นแฉกอย่างเฮากรีดตามนี้ครับ นี่
มือใหม่เนาะ
เฮามือใหม่เลยครับนี่ มือใหม่มือใหม่หัดปอก
เอาเขาเอาทั้งขวนมันขึ้นให้มันมีแนวจับเลยตี
หมอเฮาบ่เป็นเด้ฮะเดี๋ยวเฮาเบิ่งตาเนี่ยกรีดตาม
นี่บ่
แมนครับกรีดตามลายมันเลยครับนี่
ไอ้หน่อยว่ากรีดน้ำร่องมัน
นี่นี่นี่ตามนี้เลย
มาพาผู้มัน
นี่น้ำร่องนี่
เออ แต่ว่าไม่ขายเข้ากับพาผู้เลย
อันนี้มันคา ผมเบิ่งใน YouTube วะนี่มันจะพานี่ กรีดตามรอยเนี่ย
ยาวเลยแม่นบ่
แมนครับ เอาละครับ
แพงกับแพงนี่กินอย่างกินซ่าอีก
มือ
เดี๋ยวเอาถุงมือมาให้
ได้แล้ว
เดี๋ยวถือเนื้อเลย
โอ้ย
เอ้ยมืออาชีพอยู่แล้วล่ะ <laughs> ลงเล่นซ้อมไว้ก่อน สั่งต้นมาเป็นร้อยไว้นี่เฮ้ยซ้อมไว้ก่อนนี่ให้ซ้อมกัน ทุเรียนดินภูเขาไฟ
เออนั่นแม่ถุงมือ ถุงมือยางอย่างดีอยู่ตัว
4 กิโล 4 กิโล
คันเฮาบ่จองเฮาไปซื้อน้ำเพิ่นนี่เดี๋ยวจะบาท
ใส่คนละข้างข้าง
มันสิบ่มีที่มัน
มัน
สิหมดก่อนที่เพิ่นซื้อแล้วก็ขาย
คนกรุงเทพเกือบเบิดละ
เจ้าจ่องที่มันงามก็จ่องลงพื้นที่
มันมีอยู่หน่วยหนึ่งที่เฮาเห็นนั่นที่เฮา
นี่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 
มันมีแมงแน่แต่งามอยู่
แม่นย่านมันอันนั้นเนาะ
โอ้บัวงามครับ
เราก็ว่ามันอาจสิงามอยู่ดอกเขาว่า
โอ้หมอเอามาพา
โอ้ยหน่วยมันงามอันนี้ก็งามเนาะ
ไม่กินหน่วยหนึ่งแล้ว
เออ
ทางผมบ่ไปเนาะ
ข่อยมันสิบ่สุกก่อนสิบ่ขมบ่
ช่างแมววะ
เข้มบ่ว่าซั่นเนาะ
<laughs> เอ้ย ผมว่าพรีเมียมแล้วเนี่ย สดจากต้นนะครับนี่ เอาจากต้นมาเมื่อกี้นี่
ที่บ่เนี่ยเขาพา
นี่แหละ
โอ้ยงามแฮงเนาะถุงมือมาให้ใส่อยู่นะ
บ่ถนัดมือเพิ่นติ
ขนาด
มาผมเกือบไปซื้อแล้วสั่งบ้านประมงที่แรก
พาง่าย
สวยสวยสวย
อูลี
ปูเต็มขนาดเลย
เต็มเลยครับนี่
เต็มอยู่แล้ว
สามบัวนะ
ฮะ
เอ้ย3 เม็ดอ่ะ
3 เม็ด
3 เม็ด 3 เม็ด
เต็ม เต็มหมดทุกผู้ด้วยนั่น
แต่ผู้นี่เป็นตางามนะ
ครับ
ผ่าเครื่องคั่วหรือบ่
จากแล้ว
เดี๋ยวผมเห็นก็ตำนี่แหละคีบมันแล้ว
ตำห้อย
แมนตามห้อยมันง่ายสุดเด้ผมว่า
แม่น
มันมีรองคือ
โอ้
เออว่างแท่นเลย
ร่องมันไล่เลย
ผ้าน้ำรองมันเหรอ
เออถุงมือจังคือพอขาเนี่ย
เออซ้อมกัน อีกจักหน่อยนี่โว้ยโอ้กลิ่นหอมตุยตุนเลยว่ะ
ไม่ใหญ่
กลิ่นออกมาเลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ปีเพี้ยนเบิด
<laughs> ปวดหัวบ่บางคนแพ้ทุเรียน
กิน
นี่ตัวนี้มันมีในอยู่บ่
มี
นี่นี่โอ้นี่นี่นี่แตกแล้ว
บ่ตัวนี้แม่ในตรงขอพานี่
เออก็มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยว
มีสุ
มีครับ
เด้อยู่ในอันนั้นเลยในมือ
นี่หมัวนี่นี่
โอ้นี่
เออเออนั่นแกะยังจะเลย
เออนี่นี่นี่
ตัวนี้มันบีออกเลยดิ
ตัดออกเลยลงมือสมัครเล่นนะครับตอนนี้ <laughs> มีแต่คนปลูกยังไม่เป็นคนบ้า
เออนะ
กินก็นี่เปลือก
นี่นะครับ
เป็นจังได๋เปลือกหนาบ่
หนา
ซื้อจากเสือผมมันแพง
หนาอยู่ครับ
ก็ซื้อให้แม่กิน
ทุเรียนไหมเนาะ
ตัวนี้เฮาเฮ็ด
กิน
ต้นมันจะปีแล้วเนี่ย
นี่แดง
กำลัง3
ตัวนี้เฮ็ดจังได๋
3-4 ปีนึงบอกโอ้ทุเรียนปีแรกนะครับเนี่ย
ทุเรียนปีแรก
เปลือกหนาหน่อยนะครับ
กำลังเป็นปีแรก
เป็นปีแรก
โอ้ยงามจน
อืม
เปลือกมันหนาปีแรก
นี่นะอู้งามแฮง
เปลือกหนาแต่ว่าโอ้หอมหอม
กิน
โอ้อันนี้4 เม็ดหนึ่งสองสามสี่นะ
โอเค
นี่สามบัวนี่สามบัวเล็กบัวเล็ก
อุ้ยงามแฮง
บัวเล็กนี่หนึ่ง
ทิ่มนี่แหละ
กินกินกิน
เจ้าบ้านเอาก่อนเจ้าบ้านเอาก่อน
เอาเป็นผม
ฮะ
เมาหัว
ฮะ
เมาหัว
ห้วยเมาหัวแล้ววันนี้
เมาหัวสียาโอ้ยถือยาบุกแดง
โอ้ครับ
เจ้าสีดมาเหรอ
บ่ไปร้อน
ช่างแมวเอานี่เด้อครับนี่
ยังเลยผมกินเอง
จิ้มแดง
กินหลุด
มันสิขมบอยไปเข้มเล่านะ
เองไม่สร้าง
พอดีแดง
นี่สร้าง
กำลังบอดีกินครับแซ่บแซ่บมันกรอบครับ
มันบ่
ก็โอ้ยเอาไว้ให้เอมมี่บ่ได้ดอกนั่นสั่น
ได้อยู่ของเฮามันล้นข้าวต้น
อาจารย์เฮาเนี่ยมันสิขมบ่
มาเสิร์ฟของเราเลย
ถ้ามันสุกแห้งมันขม
ทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
วันเกือบ
บ้านเรา
เกือบสร้างน้ำมันประมงแล้วคัน
จังบาท
หอมเนาะ
170
อุ้ยนี่ลอยเศร้า
บ่107แบบพร้อมกินนะ
อันนี้ก็ร้อยเศร้า
พร้อมกินแล้วเนาะ
เจ็ดแบบได้แบบลุงต้อมน่ะมื้อนี้
เออ
โอ้ถ้าแบบลุงต้อมมันก็พอซื้ออยู่
เดี๋ยวเขาพาให้แล้ว
เออเขาพาเขาแพ็คเรียบร้อย
ตอนเป็นหน่วยหน่วยมันว่า
ว่า
ทุเรียนตกเกตเขาพา
บ่แม่นไอ้
แพ็คขาย
นี่บ่คือแดง
อืม
บ่แม่นไอ้บักโลนน่ะบ่
ย่านแม่น
บักเหี่ยวน่ะ
โลนมันว่ะ
อืม
ผมบ่
เม็ดลีบ
สุกแห้ง
นี่ละเนื้อเยอะ เนื้อหลายเม็ดหน่อยเขา
ในหน่อยได้นี่เอาในหน่อยนี่นะครับ
ไม่
มันคือบอกทุเรียนบ่สมบูรณ์นี่แดง
ไอ้
ใน
จับมันบ่
ในบ่ได้
หวานเลย
ในที่เพาะบ่ขึ้นครับ
เออ มันอ่อน
อืม
มันคือ
ในรีบ
สมบูรณ์
หวานบ่ของเจ้า
ไม่ถ้าเม็ดนี้เพาะจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องเม็ดอ้วน
นี่หนูถือหวานอยู่เด้หอม
บ่เป็นจังกินจังได๋ดอกนี่เม็ด
ๆอืม
มันบ่แซ่บคือน้อยเฮากินถ้าปลา
ในน้อยเนาะ
อืม เม็ดรีบครับเม็ดแล้วแต่ต้นนะอ่ะลองดูเม็ดนี้กัน
บ่ม ที่แซ่บ เนาะ บ่ม แล้วขึ้น
มาเลยวะ
โอ้
อืมบ่ค่อย
ตัวใหญ่สมัย
กินบ่ค่อยแห้งเลยนะ
กิน
อืม
เนาะ
ปานว่า
สีผู้เนาะ
อุตส่าห์ตั้งใจว่าได้กินอยู่แต่ว่าบ่กล้าซื้อจักเทื่อ
อืม
อ้ายมากก็
เข้มข้นเข้มข้น
จักหน่วยอยู่หั่น
คันสิจองไว้ก็ย่านมันโลนเบิดก่อนมันสิมา
เนี่ยมันบ่กินหมอนน่ะ
หมอนั่นบ่มากดอก
อืมนี่เม็ดอ้วนเม็ดอ้วน
ฮะ
ยังสีเพาะได้
โอ้ดันพอได้แต่บ่รีบบ่ได้
ครับ หมดแล้ว
ต้นนี้ได้เนาะ
ครับได้ครับ เป็นเลยอ้วนเลย
ต้นนี้ได้
อิ่มพอ
ต้องการเม็ดนะครับ
พาหน่วยใหญ่สุดนี่บ่แม่ให้กิน
บ่หน่วย
นั่นไปทานด้วยนั่น
ในวัด
แบ่งกันได้คันอยากกิน
ในวัด
เฮ้ยเฮาละกินเป็นหยังนี่ก็ได้
ในวัด
เอาไว้
ทำของเสาแจงว่า3 กิโลโอ้
ใหญ่แล้วบ่
อืม
นี่แดงไอ้ว่ามันสิบ่ถึง
3 โล
นั่น
3 โลขีดหนึ่ง
นั่นล่ะนึกว่ามึงนี่แหละนี่
อืมนี่เม็ดเริ่มงอกแล้ว
โอ้
เนี่ย
แม่งมืดตึ๊บมากพุ่นน่ะ
นี่งอกแล้วเนี่ย
โหดไปได้เนาะ
งอกแล้วครับเนี่ย
นี่แดงจำนี่นะ
นี่สุกคาต้นนะครับเนี่ย
ซ้ำนี่360คันไปซื้ออยู่นาแพงนี่มัน500กว่า
500กว่านะจุ๊บ720
ตัวนั้น800กว่า
อ่ะ
เออ
ถ้าคิดเบิ่งแล้วเนาะ
นี่สุก
เออ
คิดตามเงิน
หนูคิดเดือนตัวนั้น800
นี่สุกเห็นๆนะครับนี่
หน่วยใหญ่
เม็ดเมล็ดงอกเลยนะครับ
860
สุกจากต้นเลยนะฮะ
จักหน่วยฮะ
อืม
ต้นนี่จักหน่วย
เข้มข้นนะครับ หวาน
ต้นที่
กลิ่นนิดนึงนะครับมีกลิ่นนิดนึง
ต้นนี้บ่หลายหน่วย
กลิ่นไม่แรง หวานมันกรอบ
นี่ที่คอยว่าเล่าไว้เบิดหน่วยนะพ่อใหญ่เลื่อน
นุ่ม
ฮะ
ต้นนี่ล่ะ
มีดบ่เข้าบ่
อืมเข้าเข้าเอายานสิแหละเอาตามร่องตามร่อง
อุ้มพุ่นพุ่น
อุ้ย
อืมมือใหม่เนาะสิเนี่ยมือใหม่มือใหม่
มันถือแง่ถือเป็นหยัง
จังได๋ล่ะบัดนี้
มันคือบอกข้าวได้บอกข้าวมีดถือน้ำมันยังสม
อืม
เออจังซั่นลอง
มันสิเป็นอยู่บ่ได้คืออ่อนแท้
ไปตากแห้งให้มันแห้ง
อืมใส่เลยโปตากแห้งเนี่ย
โอ้เข้ากล้าเลยบ่เข้าบ่ต้อง
บัวนี้
อืม
เออบัวเล็กบัวเล็ก นี่บัวใหญ่อยู่นี่
เสียดายเว้ยเล็บมันเบิด
2 เม็ดนี่เม็ดใหญ่อยู่นี่ เม็ดสมบูรณ์
อันนี้เบิดแล้วแม่นบ่ล่ะบ่าวนี่มีแต่หม่องนี้
แม่น นี่บัวน้อย นี่มีอีกบัวใหญ่อีกบัวหนึ่งนี่ บัวนี้
บัวใหญ่อีกบัวหนึ่ง
10 เอามือนี่ละ
นั่นครับ ติดตามร่อง มีร่องอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ย ผ่านแล้วครับ เข้าเลิกโพด
แล้ว
อ๋อ อันนี้พลาด พลาด
เครื่องเลย
โดนหน่อย เออ เนี่ยดอก
เอาไว้เราก็เศร้านะ เพราะว่าเขาจะกิน
มือสมัคร มือสมัครเล่น อย่าวนกัน
แม่นครับ
มันอิ่มแล้วนะ
หน่วยหนึ่งกินเบิดอยู่บ่แดงซ้ำผู้เดียว
คันอยากแห้งๆ เบิด
แห้งเบิด
แต่ว่าเฮาที่มันอยู่ได้บ่
อันนี้แหละมันสิออกฮอดออกล้นในบาด
สำหรับผมบ่พอดอก
คือเมื่อวานหนูกินบักหลายหนึ่ง หนูกินผู้เดียวเนอะ อันนี้ถาดหนึ่ง
เป็นอย่างนี้เนาะ
มันจะลืออยู่
เออ จึงรู้ยกคือสิหักคือสิ
นี่เม็ดใหญ่ อ่ะ ฝนกำลังมาครับ
ดึงมันไหลนะคุณนะเด้อ
ก็ถือว่า
เออ อันตรายขับรถ ลมแรง
หมอปลาส่งไปคุณหมอ หมอนั่นนะ แพ็คเขาลังเลย
โอเคครับ บรรยากาศมาฝากนะครับ กินทุเรียนดินภูเขาไฟนะครับ ปีแรกนะครับของอีกสวนหนึ่งนะครับ ของช่างแมวยังไม่ออกนะครับ ต้องซื้อเขากินไปก่อนนะครับ โอเค นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ 3 โล
ม่วนใหญ่ไปเบิดนะ
ของ
ม่วนทำนึงเอาขึ้นขายอยู่บ้านเฮา
สดจากต้นนะครับ เพิ่งเอามาจากต้น
บ้านเฮากันใน 100 โล 2 โล
โอเคครับ เอามาฝากครับ กินทุเรียนดินภูเขาไฟนะครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาง่ายๆ กินตาม
ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ต่อไปครับ สวัสดีครับ
ที่บ้านเฮากินตามเงิน